สวัสดีทุกคน <laughs> อาหารว่าง อาหารว่างอีหลีพี่น้องจ๋ามากินอาหารว่างนำกันเด้อจ้าเด้อ <laughs> อาหารว่างในมื้อนี้เนี่ยมีแต่ผักแล้วก็อันนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้สิมากินอันนี้พี่น้องเห็นบ่โอ้ยครกข่อยอยู่ทั้งพี่นี่ไม่เห็นน้อยเดียว เห็นน้อยเดียวแล้วจอดก่อน นี่นี่พี่น้องแซ่บๆยั่วๆตำแตงใส่อันนั้น ใส่อัน ปลาแซลมอนเนาะน้องคนคนคนให้มันเข้ากันก่อน เห็นปลาลีกินเป็นตาแซ่บคัก มาเด้อจ้ะเด้อ ตำแซลมอนตำแซลมอนพี่น้อง ไปตลาดมาได้ปลาแซลมอนมากี่แพ็คหนึ่ง ตำใส่แตงกันน้ำตำใส่แครอทพร้อม โอ้ย สีสัน ล้างครกก่อน นี่พี่น้องจ๋าสีสันแซ่บบ่ มันจะแซ่บบ่ มาเด้อ มาเด้อจ้า เห็นปลาลีกินแม่เป็นตาแซ่บแม่ โอ้ยคักหลาย มากินนำกันพี่น้อง ส้อม อันนี้ลืมซื้อผักอัน ผักคอดมากับไอ้ผักกาดหน่อย ชิมเบิ่งแหน่ แซ่บแฮงแซ่บแฮง มาจ้ะมาจ้ะ สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน มากินเด้อ มากิน มากินนำกันพี่น้องจ๋า ปลาแซลมอน ผักมีผักกระถินพี่น้อง ผักชีลาวแล้วก็ผักกาดขาวเนาะ ว่าจะซื้ออัน ผักกาดมินิคอสอะไรผักคอสเนาะ ผักกาดหน่อย ลืมเสย พี่น้องมาเด้อ ใส่แซลมอนมันยังเท่กันเลย โอ้ย เห็นปลาลีกินเป็นตาแซ่บ แซ่บอยู่ กินข้าวนำ หวานจุดๆ เข้ากันบ่เนาะ ผักกระถินกับผัก แซ่บคือเก่า ใส่แตงใส่แครอท ตำหลายบ่ได้ สิกินบ่หมด แซ่บแซ่บ เอา มันหนักโพด โอ้ มันหนักโพดพี่น้อง หิวหลายตั้งกล้องก็บ่ทัน กล้องตะแคงพี่น้อง กล้องตะแคง
บ้านเกิดเอง ไม่ได้พอบ้านเกิดในจริงนะ
เสียงลิงหน่อย ปกติก็บ่ค่อยมักกินดิบดอกพี่น้อง บัดทีนี้
ไม่หนิง
เห็นมันเป็นตาแซ่บ เห็นปาลีกินเป็นตาแซ่บไหม ว่าอยู่คือมืดๆ ลืมเปิดแฟลช เข้ากันอยู่ ผักกระถิน